สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูยำป๋าแห้งนะครับ ป๋าแห้งเฮาไปต้มมาเรียบร้อย ไส้ก้างออกหมดแล้วนะครับ ก็จะมีพริกลาบนะครับ มีผักป้อมผักหอมนะครับ ผักไฟผักแพวนะครับ ผักหอมต่างๆ นะครับ อันนี้คือน้ำต้มนะครับผม เดี๋ยวไปทำก๋านยำก๋านหมี่ก่อนนะครับผม ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันฮ้อน ใส่พริกลาบลงไปผัดหื้อมันหอมๆ ครับ พริกลาบหอมได้ตี้แล้วครับ เอาป๋าลงไปผัดครับผม ป๋าได้ตี้แล้วครับ ใส่น้ำต้มป๋าลงไป ต้มไปเรื่อยๆ ครับ จ๋นกว่าน้ำจะเดือดนะครับ ป๋าเฮาสุกมาแล้วนะครับ เฮาต้มมาแล้วนะครับผม พอน้ำเดือดปุ๊บ ได้ตี้ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ผักลงไปเลยครับ ใส่ผักเรียบร้อยนะครับ จิ้มผ่อได้ตี้แล้วก็ เดี๋ยวเฮาไปตักใส่ถ้วยใส่จานก่อนนะครับ ต๋ามหลักเมนูนี้เปิ้นใส่วุ้นเส้นด้วยนะครับ แต่ผมบ่ใส่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตักใส่ถ้วยใส่จานแล้วนะครับ มากิ๋นตวยกั๋นนะครับเน่อ เมนูยำป๋าแห้งนะครับ เฮาใจ๊ป๋าแห้งป๋าหนังนะครับ วันนี้นะครับผม มาครับ มานะครับ มาจิ้มตวยกั๋นครับ ยำป๋าแห้งนะครับผม ขั้นตอนก็ง่ายๆ นะครับ ได้ป๋าแห้งมานะครับ ป๋าแห้งป๋าหนังนะครับผม ตี้มันมีขายต๋ามท้องตลาดนะครับ เอามาต้มนะครับ ใส่น้ำลงไป ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปนะครับ เกลือบ่ต้องใส่แต่นะครับ ต้มจ๋นกว่าจะเปื่อยแล้ว เอาออกมาไส้ เอาก้างออกหื้อหมดนะครับผม แล้วก็มาต๋ำพริกลาบกั๋นครับ สูตรพริกลาบก็จะมีมะแข่น กระเทียมนะครับ พริก เกลือ ชูรสนะครับผม ขาดบ่ได้ครับ ใส่กะปิไปหน่อยครับผม จะได้หอมๆ ครับผม ผักตี้เฮาจะใส่นั่นก็มีผักไฟนะครับ หรือว่าผักแพวนะครับ ผักป้อม ผักหอมอย่างต่างๆ นะครับผม เครื่องปรุงรสต่างๆ นะครับ มีพริกป่นตวยนะครับ เวลาเฮาบ่ปอเฮาจะได้เติมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ได้เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ไส้ป๋าเรียบร้อยนะครับ ตี้สำคัญไส้ป๋าหื้อก้าง เอาก้างออกหื้อหมดนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับผม น้ำมันฮ้อน เอาเครื่องลาบเฮานะครับ ตี้เฮาต๋ำนะครับ ลงไปผัดหื้อเกิดความหอมนะครับ เหยาะน้ำลงไปเล็กน้อยครับผม เครื่องได้ตี้ เกิดความหอมปุ๊บ เอาป๋าลงไปผัดครับผม ผัดจ๋นกว่าจะหอมครับ หลังจากนั้น น้ำต้มนะครับ อย่าไปขว้างนะครับ น้ำต้มตี้เฮาต้มป๋านะครับ เก็บไว้ครับผม เอามาใส่เลยครับ รอจ๋นกว่าน้ำจะเดือด ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ผักทุกอย่างลงไป เป๋นอันว่าจบ มาครับ จิ้มตวยกั๋น อื้อหือ กำข้าวกำใหญ่ๆ เนาะ หอมมาก หอมมะแข่นครับ จริงๆ แล้วนะครับ เมนูนี้นะครับ เปิ้นยำใส่วุ้นเส้นนะครับผม แต่วันนี้ฝนตกครับ บ่ได้ไปซื้อครับ ก็เลยเอายำแบบสดๆ นะครับผม เอายำคล้ายๆ ยำไก่นั่นนะครับ บ่หนีกั๋นเลยครับ กับยำไก่นะครับเนอะ อร่อย ปลาแห้งมันๆ ครับ ต้มปลาแห้งเปื่อยๆ ก่อนนะครับผม สุดยอด สุดยอดแล้ว ลองไปทำกั๋นผ่อนะครับ ขั้นตอนก็ผ่อ ต๋ามวิธีก๋านตี้เฮาบอกไว้นะครับผม เมนูนี้เป๋นเมนูเมืองๆ นะครับผม รับรองว่าอร่อยครับ สุดยอดแหมแล้วครับ